ดร.หนุ่ยนะครับ ทรงวุฒิกระแสอิน วันนี้จะมาเล่า ประวัติการทำงาน และการเรียนที่ผ่านมาเป็นยังไงมาไงถึงจะมาทำเว็บไซต์ gato.company นะครับ เกี่ยวกับเครื่องทำความเย็นแอร์ระบบปรับอากาศชิลเลอร์ต่างๆนะครับ ผมก็จบปริญญาเอกนะครับ วิศวะพลังงานนะครับ PhD Energy and Process Engineering จาก NTNU นะครับ ย่อมาจาก Norwegian University of Science and Technology นะครับ ได้ทุน จากที่นั่นนะครับไปเรียนนะครับ ทุนเรียนฟรีของมหาวิทยาลัยในประเทศนอร์เวย์นะครับ เป็นทุนรัฐบาล นอร์เวย์นะครับ ก็ ใช้เวลาเป็นเองเดียวนะครับ 7 ปี ถือว่ายาวนานมากนะครับ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Ucall Technology นะครับ พนักงาน ประมาณ 10 คนนะครับ จำหน่ายสินค้า IT รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น พวกแบตเตอรี่โซล่าครับ อุปกรณ์โซล่า แล้วก็เป็นสุดท้ายก็มาทำชิลเลอร์นะครับ เคยสอนอยู่ที่ราชมงคลกรุงเทพวิศวะเครื่องกลนะครับ แล้วก็ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ เป็นช่างแอร์นะครับ ช่างแอร์ ตัวนี้เป็นภาพที่ผมอยู่ในฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เรียนอยู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนอร์เวย์ เป็นแลบนะครับทำรถไฮโดรเจนนะครับ เป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศของผมนะครับ เป็นแลบนะครับ นอก ตัวมหาวิทยาลัยนะครับ ถ่ายกับอาจารย์ ตัวนี้เป็นหน้ามหาวิทยาลัย แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ตอนพ่อแม่ ไปเยี่ยมตอนที่อยู่ที่นั่นครับ จบมาผมก็สัก10 ปีได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็บริษัทยูคอนี้ก็ 9 ปีนะครับ เกือบจะ 10 ปีนะครับ เป็นภาพของตัวบริษัทนะครับ มี ประมาณ 4 ที่ในกรุงเทพนะครับ เป็นภาพของ ตัวดาโก้นะครับ ตัวนี้เป็นผมตอนที่เรียนอยู่นอร์เวย์นะครับ ที่มหาวิทยาลัยใน นอร์เวย์นะครับไลนะครับ อยู่ Department of Energy Process Engineering นะครับ เป็นภาควิชา วิศวกรรมพลังงาน นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ อาจารย์ผมก็เป็นอาร์เน่เบรดิสันนะครับ กับอาจารย์ผู้ช่วยที่ปรึกษานะครับ เปเตอร์เน็กซากับ เจคอบสตังนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ ผมทำเครื่องไฮโดรเจนเหลวนะครับ เพราะว่าตอนสมัยนั้นเนี่ยที่ปีแล้วเขาคิดว่าน่าจะเป็นรถ ไฮโดรเจนนะครับ ก็ทำเครื่องไฮโดรเจนเหลวก็เป็นคิดนวัตกรรมนะครับ ตัวนี้เป็นชุดที่ทดลองแลบที่ผมกับทีมงานนะครับ ผมก็ไปร่วม วิจัยกับเขานะครับ ผมก็คิดระบบใหม่ได้เป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งสามารถ ประหยัดพลังงานได้เท่าตัวนะครับ ปกติค่าไฟโรงงานอาจจะ เป็น10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหลือแค่5 ล้านนะครับ ก็กว่าจะจบมาได้นะครับก็ จะอยู่ตอนที่ผมทำสมาธิมากๆครับไปอยู่นั่น4 ปีแล้วกลับมานะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่า ยังคิดระบบที่มันเป็นนวัตกรรมไม่ได้นะครับพอทำสมาธิมากๆนี่ก็จะ เป็นความรู้ก็จะ มาปิ้งอย่างนั้นนะครับ ครับ ก็ตอนนี้จะเป็นแลบนะครับเป็นแลบ ระบบเครื่องทำความเย็นครับที่ ผมอยู่ที่ศึกษาอยู่ที่นั่นนะครับ ตอนก่อนหน้านั้นก็จะไปเยอรมนีนะครับที่ตัวนี้เป็นระบบ เครื่องทำความเย็นนะครับ CO2 เป็นก๊าซ CO2 นะครับ ก็ผมก็เป็นคนคิดนะครับแต่ก็คือ ผมไปที่นั่นแล้วก็บอกว่าผมไม่มีทุนนะครับแล้วก็มีงานอะไรทำไหมนะครับศาสตราจารย์ฮันส์ควักนะครับก็กรุณาก็คือว่าหาทุนให้นะครับก็คือแนะนำให้ผมรู้จักกับเปโดเน็กซ่านะครับ ทำให้ผมได้ ทุนเรียนฟรีๆนะครับแล้วก็ได้เงินเดือนด้วยก็ค่อนข้างเยอะมากอยู่ที่นู่นนะครับ ครับ แล้วก็ก่อนที่ไปเรียนตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยผมก็ไปอยู่ที่ปักกิ่งนะครับไปทำวิจัยได้ทุนไปเหมือนกันนะครับ เครื่องเกี่ยวกับเครื่องทำความเย็นอุณหภูมิต่ำยิ่งยวดอยู่ที่นั่นปีหนึ่งนะครับ ก็ทำทดลองแล้วก็ทำแบบจำลองนะครับกว่าจะจบมาได้นี่ก็ปริญญาโทอย่างเดียว ก็จะใช้เวลาถึง 5 ปีด้วยกันนะครับ ภาพนี้เป็นผมได้ทุนไปฮอลแลนด์นะครับ ไปฝึกงาน อยู่ที่ยูเทรนต์นะครับ ตอนปิดเทอม ปี 4นะครับผมก็จบปวชนะครับเตรียมวิศวะนะครับที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือว่าเทคนิคไทยเยอรมัน นะครับ ส่วนประวัติการทำงานนะครับก็ก่อนที่ไปเรียนปริญญาเอกนี่ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ ช่างแอร์นะครับตอนนี้เป็นภาพที่นักศึกษานะครับตึกห้องเรียนที่ผมสอนอยู่ครับเป็นแลบแอร์นะครับก็ชุดฝึกพวกนี้นำเข้าจาก อเมริกาเยอรมนีนี่ก็ร่วม30 ล้านนะครับที่มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ไปฝึกแล้วก็สอนด้วยนะครับก็ถือว่า เข้าใจเป็นอย่างมากนะครับ ตัวนี้เป็นแลบนะครับ เป็นแลบแอร์เป็นห้องเรียนนะครับ ตัวนี้ professor จากอเมริกานะครับโอคลาโฮมานะครับมาเยี่ยมก็ แลกเปลี่ยนนะครับผมก็ได้ ไป present นะครับ กลับมาต่อหน้า ท่านคณบดีในสมัยนั้นนะครับโหอันนี้น่าจะโอ้เกือบ20 ปีมาแล้วนะครับภาพนี้นะครับ ต่อหน้า เป็น ผู้อำนวยการ นะครับเป็น head ของ Oklahoma State University นะครับแล้วก็ พาทัวร์ Lab นะครับตรงนี้ก็อยู่ได้ปีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาจารย์สอน chiller อะไรพวกนั้นอยู่ที่นี่นะครับบางประการนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะครับที่จะไปเป็นอาจารย์เนี่ยผมก็อยู่บริษัท เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ติดตั้งห้องเย็นแห่งหนึ่งนะครับเข้าไป ก็ ออกแบบเลยนะครับ ออกแบบ แล้วก็ทำหนังสือคู่มืออบรมนะครับอาจารย์ราชมงคลเกี่ยวกับ package air chiller นะครับ5 ตันนะครับก็ เขียนหนังสือมาว่าจะวัดยังไงแล้วก็วัดประสิทธิภาพ ต่างๆทำการทดลองยังไงนะครับตอนนั้นก็ได้แสดงฝีมือเป็นนักวิชาการเต็มตัวแล้วก็ งานที่ภูมิใจก็คือ ผมเป็นคนออกแบบระบบ ห้องเย็นนะครับระบบห้องเย็น ก็เป็น100 ตันได้นะครับตอนนั้นก็โปรเจกต์200กว่าล้านนะครับที่ประมาณ โรงงานไก่แช่แข็งที่สระบุรีนะครับเป็นของ ฝรั่งก็จนชนะประมูลนะครับก็เป็นผลงานที่ภูมิใจมากนะครับซึ่งผมเป็นคนเลือก คอมเพรสเซอร์คอยเย็นคอยร้อนอุปกรณ์ต่างๆนะครับท่อด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ ซึ่งก็ทีมวิศวกรแล้วก็เจ้าของ ก็จะสอนผมนะครับ แล้วก็จะอยู่บริษัทนี้ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นไปอีกก็จะไปอยู่บริษัทยอร์กนะครับยอร์กก็เป็นบริษัทอเมริกันนะครับอยู่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังก็ได้ออกแบบ แอร์ mini split ขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็ได้มีความรู้ในการที่จะ เลือกไซส์ ขนาด sizing แล้วก็ทดสอบ ในห้องแลบแอร์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติก็คือว่าผมค่อนข้างที่จะอยู่ทางด้าน refrigeration มาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับก็เลยมีคิดว่าอยากจะทำเป็นของตัวเองนะฮะซึ่งที่ผ่านมาครึ่งปีนี้ก็โพสในเว็บกาโต้นี่นะครับก็ขายพวก chiller ขนาดเล็กๆนะครับใช้ในอุตสาหกรรมนะครับเป็น พัดลมไอน้ำนะครับพวก เครื่องลดความชื้นนะพวกนี้นะครับก็ ขายไปได้ บ้างนะครับก็ค่อนข้างดีใจมากว่า เคยได้ทำสิ่งที่เรามีประสบการณ์นะครับมายาวนานนะครับ ขายพัดลมไอน้ำพวกนี้ครับ ซึ่งอยากจะทำ chiller ขายพวก chiller ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ ได้ไปฝึกอบรมนะครับ ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็ได้ใบ license มาเป็นช่างแอร์ใบอนุญาตนะครับ ซึ่งผมก็ training สอน ด้วยนะครับเปิด อบรมสอน ก็มีชาวต่างชาติมาเรียนมีคนไทยมาเรียนติดตั้งช่างแอร์นะครับ3 วันนะครับ ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ในวงการแล้วก็ลูกค้านะครับที่ให้อยากจะ สนับสนุน ขอให้ท่านสนับสนุนเว็บ เครื่องทำความเย็นด้วยนะครับผม